ต่อไปนะคะเราจะพูดในเรื่องของอนุกรมกำลังนะคะ อนุกรมกำลังในที่นี้นะคะ มันจะเป็นอนุกรมกำลังรอบจุดจุดหนึ่งนะคะ ในที่นี้รอบจุดค่าคงที่ c ค่ะ เพราะฉะนั้นเราสามารถเขียนรูปทั่วไปของอนุกรมอนันต์นะคะ ให้อยู่ในรูปของ summation an x ลบ c กำลัง n นะคะ n สามารถเริ่มที่ศูนย์ก็ได้นะคะ เพราะว่าตัว index เนี่ยนะคะ สามารถเริ่มตัวแรกที่ศูนย์ได้ ขออย่างเดียวคือตัว index ห้ามติดลบนะคะ ทีนี้พอเป็นตัวนี้เราจะได้ว่า ดังนั้นพจน์แรก ก็จะเป็น เอ ศูนย์ บวกด้วย เอ หนึ่ง นะคะ x ลบ c กำลังหนึ่งบวกด้วย เอ สอง x ลบ c กำลังสองนะคะ เป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะคะ ในที่นี้ c นะคะ เอ ศูนย์ เอ หนึ่ง เอ สอง พวกนี้เป็นค่าคงที่ค่ะ ตัวพวกนี้เป็นสัมประสิทธิ์นะคะ เพราะฉะนั้น x ในที่นี้เป็นตัวแปรนะคะ นี่คือรูปทั่วไปของอนุกรมกำลัง ทีนี้ตัวอนุกรมกำลังเนี่ยนะคะ เราสามารถพิจารณาการลู่เข้าของเขาได้ทั้งหมด สาม แบบด้วยกัน อันที่หนึ่งนะคะ ก็คืออนุกรมนะคะลู่เข้าที่จุดจุดหนึ่งนะคะ เท่านั้น มีนั่นก็คือมีรัศมีของการลู่เข้า r เท่ากับศูนย์ ก็คือสมมติว่ามันมีเส้นจำนวนอยู่นะคะ มีเส้นจำนวนอยู่ เพราะฉะนั้นเวลาหาค่าของอนุกรมอนันต์เนี่ย มันจะมาที่จุด c จุดเดียวนะคะ เพราะนั้นมาที่จุด c จุดเดียว ดังนั้นเราก็เลยได้ว่ารัศมีของมันก็เลยไม่ได้กางออกไปที่ไหน รัศมีของมันก็เลยเป็นศูนย์นะคะ อันที่สองนะคะ เขาบอกว่ามีจำนวนจริง r ที่มากกว่าศูนย์ที่ทำให้มันลู่เข้าอย่างสมบูรณ์ถ้านะคะ อ่า x ลบ c เนี่ยมีค่าน้อยกว่า r นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือเหมือนกับตัวเนี้ยนะคะ เป็นค่า c เพราะฉะนั้นช่วงของการลู่เข้าอยู่ที่นี่ค่ะนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นอะไร ตัวนี้ก็จะเป็น x ลบ c ตัวนี้ก็จะเป็น x บวก c แบบนี้ค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกินกว่าจากนี้มันก็จะเป็นอนุกรมลู่ออกนะคะ ต่อไปค่ะ และนะคะอนุกรมกำลังนะคะลู่เข้าทุกจำนวนจริง เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นเส้นตรงเพียงอย่างเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นมันตรงไหนก็ได้อะค่ะ มันก็สามารถลู่เข้าได้หมดนะคะ ถ้ามันเป็นทางเส้นจำนวนแบบนี้ เราเรียกว่ารัศมีการลู่เข้านะคะ อ่า เท่ากับ infinity เพราะฉะนั้นนะคะ เราจึงได้ว่าอนุกรมกำลังของเราเนี่ยนะคะ มันจะมีลักษณะของการลู่เข้าแค่แบบใดแบบหนึ่งเท่านั้นนะคะ อ่ะหมายเหตุนะคะ เขาบอกว่า r ตัวนี้เนี่ยเราเรียกว่าเป็นรัศมีของการลู่เข้า ดังนั้นนะคะเซตของ x ที่ทำให้อนุกรมนี้ลู่เข้า เราจะเชื่อเราจะเรียกว่าช่วงของการลู่เข้านะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยนะคะ ในการหาค่าของรัศมีของการลู่เข้า แล้วก็ช่วงของการลู่เข้า การทดสอบเราจะใช้วิธีของ ratio test นะคะ หรือเราเรียกว่าเป็นวิธีหาอัตราส่วนร่วม เพราะฉะนั้นนะคะ ratio test คืออะไร ratio test บอกว่าให้หา อันนี้จะเป็นนะคะ absolute a ที่ n บวกหนึ่งนะ ส่วนด้วย an อันนี้คือ ratio test นะคะ ถ้าหากว่ามันมีค่าน้อยกว่า หนึ่ง เพราะฉะนั้นอันนี้สรุปว่าลู่เข้านะคะ เพราะฉะนั้นมากกว่า หนึ่ง อันเนี้ยลู่ออก แต่ถ้าเท่ากับ หนึ่ง อันเนี้ยสรุปไม่ได้ แต่ในข้อนี้เนี่ยเราต้องการหาการลู่เข้า ถูกไหมคะ เราต้องหาการลู่เข้า ดังนั้นเราจะใช้ที่เงื่อนไขตัวนี้ค่ะ เราจะหาช่วง x ที่ทำให้นะคะค่าของลิมิตนั้นมีค่าน้อยกว่า หนึ่ง นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างค่ะ จงหารัศมีของการลู่เข้านะคะ แล้วก็ช่วงการลู่เข้าของอนุกรมกำลัง summation นะคะ ลบหนึ่งกำลัง n นะคะ x กำลัง n บวกหนึ่งส่วนด้วย สอง n บวกหนึ่ง fac สังเกตว่าตัวโจทย์นะคะจะมีค่า x อยู่ด้วย นั่นก็คือนะคะตัวนี้เป็นตัวแปรที่นะคะให้เราหาค่าเพื่อเพื่อที่ว่าจะดูว่านะคะ x ตั้งแต่ตรงไหนบ้างที่ทำให้อนุกรมนี้เป็นอนุกรมที่ลู่เข้า การทดสอบเนี่ยเนื่องจากว่ามันใช้ ratio test ดังนั้นนะคะมันก็เลยต้องหาพจน์ที่ n บวกหนึ่ง เรามาดูพจน์ที่ n กันก่อนนะคะ ตัวนี้จะเป็น absolute นะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่เอาลบหนึ่งเข้ามาพิจารณานะคะ ดังนั้น an ของเราจึงมีค่าเท่ากับเท่านี้นะคะ ดังนั้นพจน์ที่ n บวกหนึ่งค่ะ ก็คือแทน n ด้วย n บวกหนึ่ง อันนี้ทำตามปกติ เพราะฉะนั้น สอง n ตัวนี้นะคะ สอง n บวกหนึ่ง fac มันคือ สอง คูณด้วย n บวกหนึ่งนะคะ บวกหนึ่ง แล้วก็ fac หลักการของการแทนค่าด้วย n บวกหนึ่งยังคงเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นแทนที่มันจะเป็นนะคะ สอง n บวกสอง ไม่ใช่ ตัวนี้ต้องเป็น สอง n บวกสาม นะคะ ให้มันเป็นไปตามการแทนค่าด้วย n บวกหนึ่งนะคะ แล้วมันจะไม่ผิดแน่ๆ ทีนี้คุณก็มาต้องต้องมาตีความ หลังจากที่เรารู้ว่าเราจะต้องใช้ ratio test เนี่ย คุณรู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอาพจน์นี้กับพจน์นี้มาตัดกัน ดังนั้นเราจะพยายามจัดพจน์นี้ให้หน้าตาคล้ายกันกับพจน์นี้มากที่สุดนะคะ ดังนั้น x กำลัง n บวกสอง ตัวเนี้ยนะคะ เราก็เลยแยกออกมาเป็น x กำลังสองกับ x กำลัง n ส่วน สอง n บวกสามนะคะ มันก็คือนะคะ สอง n บวกหนึ่ง fac แล้วก็คูณด้วยตัวต่อไปไม่ใช่ สอง n บวกสาม นะคะ เพราะว่า factorial จะต้องเพิ่มทีละหนึ่ง ดังนั้นมันก็เลยต้องเป็น สอง n บวกสอง สอง n บวกสาม เราก็เอา สอง ตัวนี้ค่ะ ไปแทนค่าใน limit ratio นะคะ เพราะฉะนั้น ratio test ค่ะ ลิมิตของ absolute an บวกหนึ่งส่วนด้วย an แทนค่าเลยนะคะ เพราะฉะนั้นตัว an ตัวนี้จะต้องเป็นส่วนกลับนะคะ จาก อ่า x กำลัง n บวกหนึ่งส่วนด้วย สอง n บวกหนึ่ง fac ก็จะต้องสลับจากเศษเป็นส่วนได้เป็นตัวนี้ x กำลัง n บวกหนึ่งก็แยกซะนะคะ ให้เป็น x กับ x กำลัง n ทำให้ตอนนี้เรามีตัวตัดแล้ว เพราะนั้นเราก็ตัดนะคะ x กำลัง n ตัดได้ค่ะ ตัดเลย x กำลังสองก็ตัดได้ใช่ไหมอ่ะตัดได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้มันเหลือ x นะคะ จากนั้นนะคะเราจะหาค่าของลิมิต แต่เนื่องจากว่าตัวลิมิตเนี่ยมันสนใจเฉพาะค่า n มันไม่ได้สนใจค่า x เราก็เลยสามารถดึงตัว x ตัวนี้ออกมาจากลิมิตได้นะคะ แต่การดึงในที่นี้อย่าลืมนะคะ ตัวนี้เขาอยู่ใน absolute ถ้าจะดึงออกก็ต้องเป็น absolute เช่นเดียวกัน ดังนั้นเราก็เลยได้เท่ากับนะคะ absolute x คูณกับลิมิตของ absolute หนึ่งส่วน สอง n บวกสอง สอง n บวกสาม ค่ะ ค่าของลิมิตตัวนี้นะคะ มีค่าเท่ากับ ศูนย์ เมื่อ n เข้าใกล้ infinity เราก็เลยได้ absolute n เนี่ยนะเอ้ย absolute x ตัวนี้เนี่ยคูณกับ ศูนย์ ค่ะ เพราะฉะนั้นค่าของมันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ยังไงก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์ ซึ่งน้อยกว่า หนึ่ง อยู่แล้วนะคะ ดังนั้นตัวเนี้ยลู่เข้า ลู่เข้าแน่ๆ เพราะมันได้ ศูนย์ ทีนี้คำถามคือถ้าอย่างนั้นนะ x เป็นอะไร ก็เพราะว่าค่าของลิมิตมันเท่ากับ ศูนย์ ไปแล้ว x ก็เลยเป็นอะไรก็ได้ เมื่อ x เป็นอะไรก็ได้ แสดงว่ารัศมีของการลู่เข้าเนี่ยก็คือ infinity ช่วงของการลู่เข้า เพราะมันเป็นอะไรก็ได้ x ก็เลยเป็นค่าได้ตั้งแต่ลบ infinity ถึง infinity นะคะ เพราะนั้นอันนี้คือตัวอย่างในข้อของรัศมีการลู่เข้าเมื่อ r เท่ากับ infinity เดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปกันนะคะ ข้อที่สอง summation ของ x กำลัง n นะคะ คูณกับ n fac เพราะฉะนั้นในที่นี้แปลว่านะคะ an ของเราก็คือ x กำลัง n นะคะ คูณกับ n fac นั่นเอง เพราะฉะนั้นพจน์ที่ n บวกหนึ่งของเราก็คือ x กำลัง n บวกหนึ่งนะคะ คูณกับ n บวกหนึ่ง fac จัดรูปตัวนี้ให้หน้าตาคล้ายกับตัวนี้มากที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นแยกออกมาเป็น x คูณ x กำลัง n ส่วนตัวนี้มันก็คือ n fac คูณด้วย n บวกหนึ่งแล้วนำสองค่านี้ค่ะ ไปแทนนะคะใน limit ratio เพราะฉะนั้นก็จะได้เท่ากับ ตัวนี้นะคะ ตัวข้างบนเป็นค่าของ an เพราะว่ามันมันไม่ได้อยู่ในรูปเศษส่วนนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือหารกันโดยตรง ข้างบนเป็นของพจน์ an บวกหนึ่ง พจน์ล่างเป็นของ an นะคะ เพราะฉะนั้นตัดได้ก็ตัด อืม นะคะ จากตรงนี้เนี่ยนะคะ เราจะได้ว่าเราสามารถดึง absolute x ออกมาได้ เพราะนั้นเราดึงออกมาก่อน แล้วมาพิจารณาลิมิตของอ่าตัวที่เหลือ ตัวนี้เหลือลิมิตของ n บวกหนึ่งเมื่อ n เข้าใกล้ infinity เพราะฉะนั้นไม่ว่ายังไงก็ตามค่าของลิมิตตัวนี้มันย่อมเท่ากับ infinity อยู่แล้ว ทีนี้คำถามคือ ถ้าอย่างนั้นตัวนี้มันจะลู่เข้าได้ยังไง ค่า x คือค่าที่เกิดก่อนลิมิตนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้ตัวนี้หาค่าได้ มันจะต้องทำให้ตัวนี้มีค่าน้อยกว่า หนึ่ง เพราะฉะนั้นทำยังไงจึงจะมีค่าน้อยกว่า หนึ่ง x ไม่สามารถเป็นตัวอื่นได้ค่ะ เพราะว่าถ้า x เป็นจำนวนจริงตัวอื่น มันจะทำให้ infinity ตัวนี้มีค่าขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้ infinity ตัวนี้หายไป ต้องทำให้ x ตัวนี้หายไปตั้งแต่ทีแรก นั่นก็คือเรากำหนดให้ x มีค่าเท่ากับ ศูนย์ เพราะฉะนั้นถ้า x เป็น ศูนย์ ไปแล้ว ตัวนี้ค่ะ มันก็จะไม่เกิด เราก็จะได้นะคะ ค่าของลิมิตเท่ากับ ศูนย์ ซึ่งน้อยกว่า หนึ่ง มันก็จะลู่เข้า เพราะฉะนั้นค่าที่เกิดตรงนี้มีเพียงค่าเดียวเท่านั้น เมื่อมันมีเพียงค่าเดียว ดังนั้นรัศมีของการลู่เข้าจึงมีค่าเท่ากับ ศูนย์ ช่วงก็จะไม่มี เพราะว่านะคะ มันเป็นเซตของ x ไปแล้ว ก็คือ x จะมีค่าเดียว ก็คือ x มีค่าเท่ากับ ศูนย์ นะคะ